การน้อมจิตเพื่อส่งกระแส ของสมาธิของจิตที่เป็นกุศล แผ่ไปจาก หัวใจของเรา จูนกับก้นบึ้งของจิตใต้สำนึกเพื่อเชื่อมโยงสนามพลังงานอันยิ่งใหญ่ไพศาล ของจักรวาลนั้น เริ่มต้นจากการ สั่นสะเทือนอานุภาพของความรู้สึก ของความมีสมาธิ ของจิตใต้สำนึก ที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาล อันเกิดจากความตระหนักรู้ของจิตใต้สำนึกนั่นเอง ขอให้เรา แผ่กระแสจิต ที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจอันเร้นลับของชีวิต เพื่อส่งพลังของความรัก ของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ให้สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาล ด้วยความรู้สึกว่าเรากำลังเปล่งรัศมี ออร่าหรือแสงสว่างของคลื่น จิตใต้สำนึก ที่เต็มไปด้วยความรัก และสันติสุข ให้กับผู้คนให้กับมวลมนุษย์ ทั่วทั้งจักรวาล ผ่านหัวใจ ที่สงบสุขและเบิกบาน ของเรานั่นเอง